<laughs> เอาโนรามามา ให้เร็ว พี่น้องครับปรบมือเป็นกำลังใจกับน้องๆมโนราสักครั้งครับ ขอบคุณมากๆต่างสวยต่างล่อหน้าตาดีคนนี้เชื่อน้องเบลไปไหนก็เขาจะถักพิษว่าเคยเลี่ยมบางที
ชื่อเบล อ๋อหน้าไกลกันเนี่ย
หน้าตาคล้ายๆกันมาก
อ๋อ
อ่า
เบลเบลลิเซ่
คนนี้นี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ใครอ่ะ
ลูกมึงอะไรไปบ้าน นี่พอกับลูก
พอพอเดี๋ยวก็รู้ว่ามีลูก
พอกับลูก อยู่ดีมากเออบายใจคนนี้นี่รอบเพียบว่าดีครับน้อง
สวัสดีครับผม
นี่เพิ่งไปประกวดร้องเพลงมา
จริงอ่ะ
เออชื่ออะไรครับ
ชื่อโจครับ
น้องโจ อยู่ล่อแมนสมาร์ท
อืม
ครับผม
ครับผม
ล่อหมักครับผม
ครับผมมาเลี้ยง
เห็นไหมอาเรียมครับครับผม
ครับ
เห็นไหมครับผม
เฮ้ย
เจอใส่ไอ้โจ
ใส่
แลกไล่ที่ตาย
อ๋อ
เชเช
ไม่ต้องอ้อเลย
โอ้ ใจเย็นๆโจใจเย็น
อ่าอันนี้เป็นการแสดงนะครับจริงๆน้องโจนี่เขาเป็นผู้ชายที่ที่พยายามพยายามเล่นในตัวเองเป็นเกย์อะไรเป็นเนี่ยแต่จริงๆคือเขาเป็นผู้ชายที่แมน
กระเทยกะ
ชอบ
อ๋อ
ไม่ต้องไปออกก็ตาย
หนูถูกใจพอก็เธอ
ได้เข้าว่าเสียงดีมาก ปันนี้แหละประเดี๋ยวคุณพอเนาะเตียวว่าปอกส้มแปนนั้นโอ้เก็บใส่ตุ้งผล พอแกข้อเพลงเลยว่าขำเนาะ
แกก็เพลงเหรอเอ๊ะแกก็เพลงเหรอเรากับอีก็ทำเป็นแกรักน้อยกันไง
มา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 นี่
อ่ะให้แกกินก่อนนะ
แกก็ ข้อเพลงแกว่าถ้าลองได้แกแกจะดีใจมาก
ดีใจมากเลย
พอว่าเล่นได้ลำได้นี่คุณพอเนี่ยติดตามตลอดว่าไปนะ
อ๋อนะ
ลองเพลงให้พอฟังสักเพลง
ได้ครับ
อ๋อ
โอเคหยอดหลักสักเพลง
ขอบคุณแฟนเพลงแกว่าขอบคุณแฟนเพลง
เออ
อ๋อได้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 
ขอบคุณแฟนเพลง
เพลงยอดรักยอดรัก
ขอบคุณแฟนเพลง
ครับ
เออ
ท่านช่วยบอกเนื้อแต่เราเที่ยวปลาด
เอา
โอ้ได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 ้
เออไหนว่าช่วยบอก
ขอกราบขอบคุณ
ขอกราบ ขอบคุณ
ที่ได้รับไออุ่น
ที่ได้รับไออุ่น
การุณจากแฟนเพลง
การุณจากแฟนเพลง
ผมแสนชื่นใจผมแสน
ผมแสนชื่นใจ
หายวังเวงหายวังเวง
หา ยวังเว
เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
ง เมื่อแฟนเพลงให้ กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากเอ๊ะ
เฮ้ย
ไอ้ไรจักทีลองเองจากเพลงจากที่ยังอัน
โจกันนักแรง
เออ
ผิดเขว
ปลานุกบอกบอกกับลืมมันนี่ซิงก็
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
แม่ก็เด็กเดียวแกมาจากเนื้อกลองนู่น
ไอ้ยะละกะ
แกอุตส่าห์ตามมานู่นแกว่าอยากฟังเพลงพี่เอกชัยศรีวิชัย
ตุ้ย
เอออกหักจากปากใต้ร้องให้ฟังที
ของก็ปากใต้เลยอยู่
ครับร้องให้ฟังที ร้องนะ
แล้วกูร้องไหนยี่ดิดกันให้ก่อน
ฮะ จำเนื้อไม่ได้
จำไม่ก็ได้เหมือน
เดี๋ยวบอกไงบอกไงเออ
เออ
ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา ลงรถทัวร์มาลงรถ
ลง
ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา
ลง ลงตัว
ลงรถ ใจอะ
กูจำได้เลยกำเล็กนู่น
อ๋อหนูจำไม่ได้
ลงรถทั่วเมืองราชสีมา
ยาโมจ๋า
ย่าโมจา
ลูกมา
ลูกไม้ยาช่วยหน่อย
ให้ย่าช่วยหน่อย
พบความเพพาย
พบความแพ้พ่าย
จากใต้เมื่อรักมีรอย
จากใต้เมื่อรักมีรอย
หัวใจเงาหอย
หัวใจเหงาหงอย
เจ้าเอ้ย
ใส่
เดินตามหลังกูอยู่ไอ้เปลก
อ๋อพอดีว่า
ไปไหนอ่ะ
แนะนำชื่อสักนิดนะ
ครับ
แนะนำชื่อ
ให้พี่น้องได้รู้จักแต่ว่าเลยน้องใช่แนะนำให้เป็นเพลงเอาแบบมัน
ใส่
มันมันเลย
ๆฮะมา
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์มารวมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์มารวมใจสนุกกันทุกทุกคน โจ พาโจ พาหนูชื่อโจมากับเลียมแล้วมากับเบล
เบลค่ะเบลค่ะหนูชื่อเบลมากับเลี่ยมแล้วก็มากับทราย
สายค่ะ สายค่ะหนูชื่อสายมากับเลียมแล้วก็มากับเอ๊ะ
ไอ้ยากไป
เอาว่ามายืนกันหน้าห้อง ไม่รู้จะร้องแล้วว่าเพลงไร
เอาว่ามายืนหน้าห้อง
ว่าหน้าห้องเราไม่รู้จะร้องแล้วว่าเพลงไร
ไม่รู้จะร้องว่าเพลงไรน้องเออจะร้องเพลงไรแล้วน้อง
มันแล้วน้องเบล
จะร้องเพลงไรเอามายืนหน้าห้อง
จะเพลงไร
ไม่รู้จะร้องเพลงไร
ในรำตาน้องน้องเบล รำไงแม่พอใจ
รำตะเบลรำให้แม่พอใจ
เอ้ารำไงแม่เขาพอใจ
พอใจ
ทำผิดสมัยแล้วมาเรียงมอน
อรำให้แม่ก็พอใจ รำผิดสมัยมาเรียงมอนน้องเออสมัยเรียงมอนแล้วน้อง สมัยมาเรียงมอนรำให้แม่ก็พอใจ รำผิดสมัยมาเรียงมอน
ทำที่ก็ลาวในลำเอวอ่อนแอน
ทำแต่โจทำเอวอ่อนแอน
สุดยอดมากสุดยอด สุดยอดน้องเบล
ค่ะ
อืม
ดีมากน้องดีมากน้องเบาน้องเบาไปอยู่
ว้า
เลยพี่พี่น้องก็ชมกันนะ
น่าภูมิใจนะ
เอวอ่อนแอนคว้างเราลอยว่าคว้างสู้ลุย
แม่โอ้ยโจ
เออยอแต่คว้างเองแต่เฮ้ยคว้างนี่ยากไอ้ตายโอ๊กแล้วไม่ยอมแล่
แม่
เอา
ปันปันนี้เอาปันนี้ไหมปันนี้ไหม ปันนี้ไหมแข่งกันเลยไหมแข่ง
แข่งกับเคย
แข่งนี่นี่ฟังนี่ฟังเราครับ
ว่า
แบ่งคว้างกันเลยเอาไหม
แบ่งฟังกันเลย
อ๋อแบบนี้
ปันเนย
ไอ้นี่คว้างเรา
อันนี้ฟังเรา
คว้างสู้
อ่า
เออแหละเพลงนี้คว้างไหน
ว้า ตายมึงกู
เอาถ้าใครปรบมือเสียงดังว่าคนนั้นนะ
ตัดสินจากพี่น้องเหรอ
เอ้ย
เอามา
เออเอาโจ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 
คว้างสู้ก่อนเลยตำตะนองกระรำเอวอ่อนแอน
โอ้เฮ้เฮ้เฮ้เย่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 โอ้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 โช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 เย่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 
เฮ้ย ได้กันมั้งเลยได้กันมั้งเลย
ไอ้นี่เชียร์ออกหน้าออกตา
ใครว่าข้อนี้ร้อยปรบมือที่พี่น้องครับ
ปรบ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  ว้า หล่นสนามเลยครับ
รอไหมน้อง
พร้อม
ห้องเราต้องร้อยว่า
มัน
เดี๋ยวพี่จะเอวออนเอ็นนะน้องเบลนะแป๊บหนึ่ง พี่แดงครับ
ครับ
หลบวนเป็นโซ่ทีพี่
ไอ้เรื่องกับ
กับเป็นโซ่เป็นโซ่
ปันปันเอ๊ะปันปันปันเพื่อ
เดี๋ยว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  โซ่เลยเหรอ
ปันนี้ไม่ไม่ไม่แสดงแล้วไม่ไม่เล่นเป็นคนแก่แล้ว
ฮะ อันนั้น
อ๋อกับ
เป็นโซ่นิ่งๆเฉย
โอ้วะ
อ๋อกับ
ๆให้เด็กมัน เอวออนเอ็น
ให้เด็กมันเลื้อยตามเส้า
อ๋อแต่ มัน
อยู่นิ่งอ่ะทุก
มันก็รำรู้
ดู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 
น่า
เอ๊ะ
เออ
น่าน่าเกลียด
อันนี้จิตใจลามกอยู่อัน
ฮะ
น่าเกลียดนะ
ไอ้นี่ลามกอยู่อัน
ไม่จิตใจบริสุทธิ์
จริงไหมเหรอ
เออ
วะ มันห้ามใจไว้ไหมเหรอ
ทำตะนองทำเอวออนแอน
นะโมตัสสะ
ออนแอนออนแอนโอ จิตใจบริสุทธิ์แพ้มาด้วยคุณเออ
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว ไม่ใครว่าคว้างคว้างนี่คว้างไหน
บ้าไหม
ใครว่าคว้างนี่ร้อยปรบมือที่ แต่ผมเช็คเลยแล้ว
ใส่
โบชูนี่มีขู่แข้ง
ใครกูแข้ง
ต่างช่องคว้างนี้อย่างชูคว้างนู้นไม่ได้
ฝั่งไหน
น้องเชื่อเรื่องกับน้องที่ว่ามีผมมันผมยกกันช่องช่องคนนั้นน้องทำเอวออนแอนนะโบนี่เลยที่ทำตาน้องทำเอวออนแอน อ่า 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 เดี๋ยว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 
เฮ้ เฮ้เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ เฮ้เฮ้
เด็ก เอา
ก็ยังไม่ใช่เศร้าคน
ชุดหยดน้องชุดหยดเอาว่าทำเอวกับออนแอน
ออนแอน
มาโทษแค่แล้วไอ้อ่อนอ่อน
โอ้ว่าทำเอวออนแอน
อ่อนแอนแล้วมาโทษแล้วไอ้อ่อนอ่อน
ทอด อ่อนอ่อนน้องเออทอดแค่อ่อนอ่อนแล้วน้อง
มันแล้วมาโทษแค่แล้วไอ้อ่อนอ่อน
ทอดแค่อ่อนอ่อนทำเอวอ่อนแอน มาทอดแค่อ่อนอ่อน
ได้ทำน้องแม่เวอน้องทำนวรส
ทำตะเวอนี่ทำวารถ
ทำวรส
ทำรถ
แล้วจะทำเด็กเว้น
ในทำเด็กเว้น
ทำว่าบรรทุกแฟน
ทำบรรทุกแฟน
เฮ้
เฮ้เดี๋ยว แล้วนับโคมาครบเลวไปน้อยอ่ะ ว่าแล้วยังอีแกนี่แหละคน ไอ้ไรที่ไม่แล่เด็กๆเลยจาดีดี มาอยู่นี่
กลูนั่น กลูนั่น
ไปน้องไป น้องยับมาตรงกลางยับมาตรงกลางน้องน้องน้องยับมาตรงกลางอ่ายับมาตรงกลางอ่ายับมาแก่ๆอ่า ขวางเด็กมั่งเลย มาทำตะน้องทำเอว แล้วจะทำว่ารถ
เน่ทำรถ
ทำนี้ทำรถ
ทำว่าเด็กเว้น
ทำนี่เด็กเว้น
เฮ เขาคงซ้าย เขาคงขวา ขึ้นสะพาน ลงสะพาน ตายตายตาย
ไอ้ร้อยแล้ว
ช่วยช่วย
ครับไม่เป็นแล้วไม่บอก
เอ๊ะช่วยตาช่วย
ช่วยแดงช่วยที่แดงเอ้ย ไอ้นี่ เฮ้ย ไอ้นี่เลี้ยวตามเอาจริงเลยนี่
ชาติ
นักเลยเลี้ยว
ทำไมพานเด็กเด็กเล่โยเพ่
ไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาด
พี่แดงพี่แดงครับ
ครับผมครับ
ทำรถไอ้เด็กมาเล่เป็นตัวอย่าง
ครับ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 
เล่เล่
เล่ ขึ้นสเตนก่อนกับเค้นไปก่อนเค้นไปก่อน โอ้โอ้โอ้ นั่นตาเกลืองเลยบ้าตาเกลือง
บิดบิดบิดดอกแก่ก่อน
กุญแจใครก่อนเออ
เอออันนั้นแจบาน
พิษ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 
เอออันนั้นแจตู
พิษลาพิษลาไม่เลยให้ดี
ไอ้นั่นเลยแจรถ
เออ พอมันตายพอมันตายพอมันตาย
แม่มึงตา
ว้าว
แหว
แล้วจะทำเด็กแว้น
ทำในเด็กเว้น
ทำว่าบรรทุกแฟน
แฟนเออทุกแฟน เออ อาย อึ๊บ อย่างผลเห็นรถ
เฮ้
เอ
เข้าโค้งซ้ายโค้งซ้ายเกิน
สายสาย
เฮ้เข้าโค้งขวา ทางตรง ขึ้นสะพาน ลงสะพานทางตรงเจอนุ่นลูกลัง ทางตรง ขึ้นสะพาน ลงสะพานทางตรงเจอนุ่นลูกลัง ทางตรง เจอนุ่นลูกลัง
ว้าว พี่พี่แดงขา ไอ้หลอกกาวโน้นหลอกลางกันตีตี
ไปไปไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมดต้องปากกอบเราไม่เอาหรอกป้าคนมาร้อนใต้แล้ว
เคย เหลือเคยมาโซนตาย เออ โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไม่ต้องหกษากูหรอก
อย่าชี้หน้าก็เลย
เห็นเข้าโค้งซ้ายเห็นเข้าโค้งขวา ทางตรง ขึ้นสะพาน ลงสะพาน
เอ๊ะ ว้าว
ใส่ละน้องโจ
ไปโน้นลูกลังเลย
เห็น ขึ้นสะพาน ลงสะพาน ทางตรง เห็นเข้าโค้งซ้าย เข้าโค้งขวา ทางตรง
ว้าว ไปโน้นลูกลัง
เห็นไปนุ่นลูกลาง โหดังๆที่พี่น้อง
สมควร
ว่างเบลอ และจะทำเด็กวัน
ทำในเด็กแว้น
ถ้าว่าบรรทุกแฟน
ทำมาทุกแฟน
อ่าสิแข่งกันแข่งกันรถเครื่องเด็กแว้นละบรรทุกแฟนก็สิงแข่งกัน
เอาว่ารถเครื่องเด็กแว้น
บรรทุกแฟน
สิแข่งกันน้องเออทุกแฟนแข่งกันแล้วน้อง
มันแล้วบรรทุกแฟนละสิแข่งกัน
รถเครื่องเด็กแนบ้านทุ่งแฟนสิแข่งกัน
แล้วคอยรวมรัดตัดความน้องเบลนะ พี่น้องครับปรบมือเป็นกำลังใจกับน้องๆมโนราสักครั้งครับ ถ้าพี่น้องติดตามน้องไข่เหลี่ยมในเพจมโนราไข่เหลี่ยมวิเชียรซ่อนชัย